สวัสดีครับเพื่อนๆวันนี้มากับช่อง I am Sing อยากรู้ต้องลองวันนั้นผมบอกแล้วนะผมจะให้เพื่อนๆดูสับปะรดที่แปลกที่สุดนะครับตั้งแต่ผม ตั้งแต่ผมเกิดมาไม่เคยเห็นสับปะรดแบบนี้นะครับมันแปลกมากเลยนะครับเดี๋ยวผมจะให้เพื่อนๆดูนะครับไปดูเลยนะครับ สับปะรด มันแปลกที่สุดนะครับเพื่อนๆดูแต่บริเวณนี้มีแต่สับปะรดนะครับ แต่ผมจะให้เพื่อนๆดูสับปะรดที่มันแปลกที่สุดนะครับ ไปดูเลยนะครับ มันแปลกจริงๆนะครับเพื่อนๆสับปะรดอะไร หัวเยอะนะครับเดี๋ยวผมจะให้เพื่อนๆดูนะครับสับปะรดที่มันแปลกนะครับพอดีมันสุกแล้วนะครับผมเอาได้เลยนะครับเดี๋ยวผมจะให้เพื่อนๆดูนะครับ เพื่อนๆเห็นไหม สับปะรดที่ผมบอกว่าแปลกนะนี่เพื่อนๆเห็นไหมสับปะรดที่ผมบอกว่าแปลกนะเพื่อนๆดูเห็นไหมเห็นชัดไหมดูหัวอะไรเยอะแยะเลยนะครับเพื่อนๆดูสับปะรดที่มาแปลกนะครับดู ดู โอ้โหยังสวยงามเลยเดี๋ยวผมจะให้เพื่อนๆดูให้ชัดนะครับ มันแปลกจริงๆแต่ผมเกิดมาไม่เคยเห็นสับปะรดแบบนี้เลยนะครับเพื่อนๆดู ดูหัวเนาะเยอะมากเลยนะครับ แค่ต้นนี้ต้นเดียวถ้าปลูกได้หลายต้นนะครับเพื่อนดูมันแปลกไหม มันแปลกสุดๆเลยนะครับเพื่อนๆตั้งแต่ผมเกิดมาไม่เคยเห็นสับปะรดแบบนี้เลยนะครับ ดูสับปะรดอะไรแปลกนะดู ดู แต่มันสุกแล้วนะครับลูกมันมีสุกแล้วนะครับเดี๋ยวผมจะวางให้พวกมันด้วยชับเลยนะครับ ดูอ่ะ อ่า นี่ นี่ต้นของมันนะครับดูไหมไหม อ่า แปลกไหม ถือว่ามันแปลกนะครับเพื่อนๆแต่แต่ผมเกิดมาไม่เคยเห็นนะครับผมจะเอาออกเสียได้เดี๋ยวผมจะให้เพื่อนๆดูให้ชัดนะเห็นไหม ดูอ่ะนี่ลูกมันนะครับ ถือว่าแปลกนะครับเพื่อนๆยังสวยงามเลยดูหัวมันนะครับ ยังสวยงามเลยนะครับเพื่อนๆโอ้โหสุดยอดเลยแต่ผมเกิดมาผมไม่เคยเห็นสับปะรดแบบนี้นะครับเพื่อนๆดูอ่ะอ่ะ ดูให้เต็มเลย โอ้เยอะมากเลยครับมาเป็นออกลูกเยอะมากเลยนะครับดูอ่ะนู่น ลูกมันเพื่อนๆเห็นไหมสีเหลืองนะเห็นไหมเออ แต่มันบริเวณลูกอ่ะดู มันออกหลายเลยนะครับเพื่อนๆดูอ่ะ ถ้าไปปลูกได้หลายต้นนะครับเพื่อนๆดูเห็นไหม ถ้าไปปลูกได้หลายต้นนะครับสับปะรดอะไรอ่ะถือว่าแปลกนะครับเพื่อนๆ ตั้งแต่ผมเกิดมาผมไม่เคยเห็นสับปะรดแบบนี้นี่นี่นี่ อ่าลูกของมันนะครับ เห็นไหม สับปะรดถ้า สายพันธุ์นี้หวานดีนะครับเพื่อนๆกินแล้วอร่อยนะครับสับปะรดนี่ นี่ผมมาสูบแบบนี้อร่อยนะแต่นี่ผมเสียดายจากกินนะพอดีดูแล้วสวยงามนะครับเพื่อนๆเห็นไหมสีเหลือง เพื่อนๆเห็นไหม สีเหลืองเนอะ ดูหัวของมันนี่หัว เยอะมากเลยครับเพื่อนๆ ใหญ่นะถือว่าใหญ่นะ ดูเออ ถ่ายรูปพร้อมผมเออฟันนี่ไม่เห็นลูกเลยนะครับเพื่อนๆถ้าฟันนี่เห็นนะ อ่าสับปะรดที่แปลกที่สุดนะตั้งแต่ผมเกิดมาผมไม่เคยเจอแบบนี้ นี่แหละครั้งแรก มันมีสองลูกนะยังอีกลูกอีกนะแต่ลูกนึงยังไม่สุกอีกนะคะยังไม่แก่นะคะ ยังไม่ได้แก่ครับ ดูเพื่อนๆเห็นไหมโอเค ยังสวยงามเลยนะครับเพื่อนๆดูอ่ะ โอ้ สวยสวย เดี๋ยวเดี๋ยวผมจะกลับไปรีวิวรีวิวที่บ้านนะครับเพื่อนๆให้เพื่อนๆดู เดี๋ยวผมจะเอาออกให้เพื่อนดูให้ชัดนะครับสับปะรดที่มันแปลกนะครับดูอ่ะเพื่อนๆเห็นไหม อ่า สับปะรดทั่วแปลกนะครับเพื่อนๆสับปะรดนี่ อืมเพื่อนเห็นไหม รีวิวสับปะรดของแปลกนะครับ เพื่อนๆดูอ่ะอ่าดูฟันนี่อ่ะออกลูกเต็มเลยนะครับดูอ่ะ มันเป็นดอกเหมือนดอกไม้อะไรสักอย่างนะครับสวยมากดูด้านล่างด้านบนนะครับ ดี ดูด้านบนนี่นี่ข้างบนนี่ อ่าดูไหมไหม นี่ด้านล่างนี่ ดูด้านล่าง แต่ผมจะให้เพื่อนๆดูด้านหน้านะครับนี่ อ่าด้านหน้าของมันนะครับ จะสวยงามเลยนะครับเพื่อนๆดูด้านหน้านี่ อ่าเพื่อนๆเห็นไหม นี่ด้านหน้าถือว่าแปลกนะครับเพื่อนๆ โอเคเพื่อไม่ให้เพื่อนๆเสียเวลาชอบคลิปนี้อย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับ I am SEM อยากรู้ต้องลองดูสับปะรดที่มาแปลกนะครับเพื่อนๆบาย